สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่แตน พาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับว่านมหาปราบนะคะ ว่านตัวนี้เนี่ย เป็น ว่านที่คนโบราณโบราณเขารู้จักกันมานานมากแล้วนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะใช้เป็นว่านอยู่ยงคงกระพันนะคะ เขาจะเอาเวลา เวลาเขาจะไปออกรบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย บรรพบุรุษของเราเขาก็จะขุดเอาหัวว่านนะคะ มาตำแล้วก็ทาตามตัวเพื่อให้ อยู่ยงคงกระพันค่ะ แล้วก็เป็น ว่านมหาปราบ ที่ใช้สำหรับ แก้พิษต่างๆ เวลาเมื่อก่อนเนี่ย เวลา เวลาคนเขาจะเดินทางไปไหนมาไหนเข้าป่าเข้าเดินทางไป ไปที่ต่างๆ เขาก็จะ ขุดเอาหัวว่านนะคะ ว่านนี้แหละค่ะ พกติดตัวไปด้วย แก้พิษสัตว์กัดต่อย แก้ แก้กินผิด อันนี้นะคะ ก็จะเป็น เป็นต้นว่านเรียกว่าว่านมหาปราบ ซึ่งหาได้ยาก หาได้ยากแล้วทุกวันนี้ ใบเขาก็จะ เอาไปต้มกินได้นะคะ แล้วก็หัวหัวเขาเนี่ย พอดีพี่แตนไม่อยากขุดนะคะ มันเป็นกำลังลงขยายพันธุ์นะคะ หัวเขาจะคล้ายเป็นหัวขมิ้นแต่ไม่ได้เป็นสีขมิ้นก็จะเป็นสีออกขาวๆเหลืองๆนิดนึง แต่บอกแต่ให้ให้ทราบว่าเออเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ต้นเขาก็จะแดงๆ เป็นว่านที่ หายากตัวหนึ่ง แล้วก็ เป็นที่ต้องการของ คนโบราณ อย่าง อย่าง อย่างถ้าหากว่า บ้านใครเนี่ย เอาไปปลูก ใส่ในกระถางไว้หน้าบ้านก็จะป้องกันภูตผีปีศาจแล้วก็สิ่งชั่วร้ายไม่ให้ ไม่ให้ ไม่ให้ย่ามกลายเข้ามา แล้วก็คุ้ม คุ้มครอง เอ่อผู้อยู่อาศัยให้มีความสุขความเจริญ แล้วก็ยืนยงคงกระพันนะคะ วันนี้ก็ ทราบเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ย ไปเจอหรือว่า อยากจะได้ ไปขยายพันธุ์ก็ ลองดูนะคะ เอาไปปลูกไว้หน้าบ้านค่ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ